ดูดวงชาวราศีมีน ของเก่ากลับมาปี 2568 เทวดาเอามาให้นะผมสิ่งต่างๆท่านรู้จักของเก่าหรือไม่ครับ นะผมสิ่งเหล่านี้มีจริงนะครับสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าของเก่าจากอดีตชาติ นะผมดึงกลับมาไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมไม่ว่าจะเป็นของเครื่องรางต่างๆวัตถุมงคลก็ใช่นะเขาเลือกเจ้าของนะของเก่าของใครหลวงปู่ให้ใครคนนั้นเป็นเจ้าของ นะครับก่อนอื่นนะครับกดไลค์หมอซันก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมไม่เสียตังค์กดไลค์ให้หมอซันก่อนนะจ๊ะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะผมโชคชะตานะครับมาดูกันต่อ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นยังไงของเก่ากลับมาเทวดามาให้แล้วเป็นยังไง ท่านเชื่อหรือไม่เวลาท่านจะเช่าวัตถุมงคลหรือประมูล ท่านจะได้สิ่งนั้น นะครับโดยถ้าเป็นของท่านจะไม่มีใครมองเห็นนะผมใช่เขาว่าไม่มีใครประมูลท่านได้มาในราคาถูกถ้าท่านไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวก็ครูบาอาจารย์จะให้นะผมสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อแต่ว่าของเก่าเทวดามาให้เนี่ยก็คล้ายกันนับด้วยบุญกุศลวาสนาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังเทพเทวดาฟ้าดินโดมันดาลหรือว่าของเก่าคาถาเวทมนต์ความจำเก่าๆภาพลักษณ์เก่าๆถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตชาตินะครับผมเยอะแยะมากมายออกข่าวหน้าหนึ่งนะ ผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านต้องสู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะผมจะเกิดบังเกิดขึ้นในชะตาชีวิตชะตาชีวิตท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถ้ามีของดีกลับมาท่านลองคิดดูสะสมมากี่ภพกี่ชาติเขาบอกว่า นะครับร่างกายของเราขันธ์ห้าของเราสูงเท่าภูเขาสุเนรุโอ้สูงมากตายกี่ภพกี่ชาติแล้วและของเก่าของท่านที่ท่านศึกษาเล่าเรียนชาติก่อนเป็นครูชาติก่อนเป็นนะครับผมเป็นหมอชาติก่อนเป็นตำรวจคิดดูว่าถ้าของเก่ากลับมารวมตัวจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหบุคคลนี้คือผู้มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นคนที่เกิดใหม่เรื่อยๆในโชคชะตาก็จะตกตำแหน่งที่ดีเรื่อยๆนับด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง Queen of Pentacles ยังเป็นรองเขาอยู่เพราะฉะนั้นท่านยังต้องดึงสิ่งต่างๆกลับมาในโชคชะตาในการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยเรื่องราวต่างๆยังตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา10ถ้วยบ่งบอกได้เลยว่าจะมีเรื่องราวต่างๆมีโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมายในโชคชะตาของท่าน จังหวะที่จะเข้ามาจะมีการส่งผลหนุนนำมีสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบไม่ว่าจะเป็นความฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเห็นกันจะๆก็มี นะผมรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆได้กลิ่นธูปมาจากไหนวะ อาจารย์หนูได้กินธูปกินธูปแบบไหน ธูปหอมสีดำ นะผมสายพรมองค์พ่อจตุคามรามเทพก็ได้นะกินดำกินธูปดำ นะผมหรือว่าจะเป็นอะไรแล้วกินธูปหอมมากเลย นะครับกินเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับวัตถุมงคลเกี่ยวกับเครื่องว่านผมสิ่งเหล่านี้ก็ใช่นะเพราะฉะนั้นของเก่าท่านดูของท่านเอาเองนะครับมันบอกกล่าวได้ยากของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมสิ่งต่างๆที่จะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักตรงกลางใจมันเจ็บปวดรวดร้าวกี่ภพกี่ชาติแล้วล่ะ นะผมท่านลงมาเกิดแล้วนางไม่ตามมาเกิดท่านลงมาเกิดเทวดาตามติดตัวท่านครับเวียนว่ายตายเกิดกว่าจะได้บรรจบมาเจอกันเขาบอกว่าแสนจะยากนะ ครับผมครับอดีตชาติทับถมกันลงมาเราแสนจะยากกว่าจะได้เจอแล้วเราก็ไม่ได้เจอกับคนคนนี้ไปเจอกับคนใหม่ความทุกข์มันเกิดขึ้น แล้วผมในโชคชะตายังมีมนต์เสน่ห์มนต์จันทาจันซ้อนจันมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเรื่องความรักก็มีเรื่องของเก่ากลับมา เพราะฉะนั้นความรักกลับมาของเก่ากลับมาท่านจะมีเสน่ห์แรงเป็นพิเศษจะดึงดูดเพศตรงข้ามมันมีพลังอะไรบางอย่างแซกเพียวดึงดูดเข้ามาเพียงแค่เห็นแล้วก็ขนลุกสู้ สู้ซ่าขนลุกชัน โอ้ย โอ้ยพี่คิดถึงน้องสุดหัวใจนะผมเพราะฉะนั้นพี่คิดถึงน้องสุดหัวใจก็เหมือนกับโชคชะตาโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าชะตาชีวิตนี้โดนบีบบังคับจะชัด จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหายประเพ้น เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปลว่าอะไรดวงเปิดสิครับ ครับดวงเราไม่มีเทวดาไม่ได้นะครับเขาเชื่อว่าตั้งแต่โบราณโบราณตำราเชื่อว่า ครับผม ถ้าจะลงมาเกิดต้องมีเทวดาประจำตัว ครับผมตำราหมอดูทุกหมอบอกมีหมดเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดา ครับผมเพราะฉะนั้นเทวดาเป็นสิ่งต่างๆก็เรียกว่าเป็นยักษ์ก็ได้คนทันพระนาคสันติแก่ยักษ์โอ้โหเยอะแยะมากมายอยู่ในอีกภพหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแม่ซื้อเอาง่ายๆแล้วกันแม่ซื้อเป็นเทวดาแม่ซื้อแล้วกันแต่ว่าในตำราบอกว่าเป็นผีแต่ยังไงก็แล้วแต่เทวดาก็เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำให้ดวงชะตานั้นเกิดความคล่องตัวถ้าเป็นคนจีน จับสี่หัวอีจู่เจ้าเดียวครับ14 ขวบแม่ซื้อก็กลับสวรรค์ไปแล้วเทวดาประจำตัวกลับสวรรค์เขาเลยบอกว่าเนี่ยปีชง เอ็งอะชงแล้วก็ไม่มีเทวดาคุ้มครองไงครับมันจะเริ่มตกต่ำย่ำแย่อันตรายนะต้องมีเทวดานะเพราะฉะนั้นเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาเทวดาบันดาลโชคบันดาลทรัพย์ นะผมสำคัญมากนะผมท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคทำไมให้ถึงได้ล่ะใครเป็นคนจดบันทึกกรรมหรือไงเทวดาแอบมองอยู่ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะผมแต่ทำชั่วเนี่ยบางทีเขาจะปล่อยครับปล่อยให้ชั่วไปเรื่อยๆนะผมพอมันสุดทางมันก็ไปสู่นรกอเวจี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านจงเป็นคนดีนะผมสร้างแต่คุณงามความดีแล้วเทวดาจะเข้าข้างจะรวยก็ต้องรวยในชาตินี้อย่ารอรวยชาติหน้า แล้วผมแต่หายพิเทศตกตำแหน่งในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเข้าข้าง นะครับจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านอดทนอดกลั้นยืนหยัดตัวท่านเองเอาไว้ ใครจะพูดยังไงข้าพเจ้าไม่สนใจพยายามยืนหยัดเอาไว้เพราะว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวาย แล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย มีไหมถามว่ามีไหมมีแน่นอนแต่ละคนจะไม่มีเรื่องร้ายเหรอมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าท่านจะต้องผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีในเมื่อเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุน นะปกปักคุ้มครองรักษานะครับให้ท่านไปไหว้เก้าวัดเก้าวาให้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมอย่ารอช้า นะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสุขสมสมหวังดังใจหมายในสิ่งที่ใช่การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างก้าวกระโดด มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งบุญแล้วหรือยัง นะผมถ้าท่านจะตกตำแหน่งบุญท่านดูเอาเอง นะผมเราดูดวงให้ตัวเองได้นะบอกไว้ก่อนนะดูจากยังไงเอาแบบง่ายๆดูจากสัญลักษณ์สัญญาณ นะครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นซินแสเขาดูกันแบบนี้ มันมีสัญญาณหน้าร้อนเผาดูจากลักษณะโงเห้งหน้าตาฟ้องออกมาทันทีว่าดวงชะตาหมองคล้ำแบบนี้กำลังจะมีเรื่อง นะผมหน้าตาคิ้วคมเป็นโหนกลักษณะแบบนี้กำลังจะมีเรื่องเข้ามาในชะตาชีวิต นะผมเพราะฉะนั้นลักษณะดวงชะตามันจะฟ้องออกมาจากหน้าตาของท่าน เพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งต่างๆเข้ามาแปลกปลอมเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ก็จะฟ้องอยู่ในจิตในหน้าของท่าน หลอกกันไม่ได้ พวกนี้ดูง่ายมากหลอกไม่ได้เลย หลอกไม่ได้ถ้ามีผีมาแฝงมันมองปุ๊บรู้เลยไอ้นี่โดนผีเข้า นะผมแต่ว่าสิ่งนี้นะผมมันเกิดขึ้นกับความเชื่อของหมอดูเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง3เหรียญนะผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายไม่นานก็เป็นเศรษฐีเงินล้านเทวดาเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของเก่ากลับมาแน่นอนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์เป็นค่าครูให้หมอซันก็ได้นะจ๊ะขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ